สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ก็ เรียบร้อยดีครับ
เกิดอะไรขึ้นกับยกสอง
<laughs> ก็โดนโดนโดนหมัดครับ เป็นจังหวะ
เปิดการ์ด
ที่โดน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 ปลายหมัดพอดีครับ โดนปลายหมัดแล้วก็ล้มลงแล้วก็โดนนับครับ <laughs> แต่ก็ถ้าถ้าบอกว่านับเร็วเกินไปไหมก็จังหวะนั้นผมว่านับนับเร็วเกินไปครับน่าจะให้โอกาสมวยตัวเล็กบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แล้ว ต่อไปน้ำหนัก ประมาณนี้โอเคไหม
ไม่ไหวครับร้อยสี่สามไม่ไหวครับ <laughs> มันใหญ่เกินไปสำหรับผมครับ
ร้อยสี่ห้า
<laughs>
น่าจะสักเท่าไหร่เหมาะ
ก็สามเจ็ดสามแปดก็ได้ครับ
อืม
ไม่เกินสี่สิบครับ ยังพอไหวครับ แต่ถ้านี่มันมันขึ้นไปแล้วมันอืดเกินครับ มันมันดูอ้วนนะครับ
อืม ต่อไป เราวางแผนยังไงในการชกหรือว่าวางอนาคตไว้ยังไง
ก็ ก็ชก ก็ชกไปเรื่อยครับ ก็หาคู่ที่เหมาะสมครับขอขอน้ำหนักไม่เกินร้อยสี่สิบแล้วกันครับ ครับ
ตอนนี้สาเหตุที่เราเราข้ามเพราะว่าเราไม่มีคู่ใช่ไหม
อันนี้ ไม่นะครับคู่ชกก็เยอะแล้วทีนี้คือ ป๋าบอกว่า อ่าให้มาชกให้ ชาวนราธิวาสได้ได้ดูชาวใต้อยากเห็นคู่นี้ไฟท์แตกหักครับ ก็เลยได้ตกลงมาชกครับ ครับผม
ฝากบอกอะไรถึงป๋าบ้าง
ก็ขอโทษครับเดินสีเสื้อใหม่ไม่ได้ครับ แล้วก็ขอโทษแฟนมวยแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับไฟต์หน้าก็จะทำออกมา ให้มันดีกว่านี้ครับเวทนี้ก็ยอมรับว่ามันใหญ่จริงๆครับสำหรับผมก็ขอโทษด้วยครับ <laughs>